สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุเทรดอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้มีมาสามพัสดุ ขอเช็คกล้องแป๊บหนึ่งคือแบตกล้องจะหมดนะคะ ก็อาจจะรีบๆหน่อย ก็มีมาเป็นสองซองค่ะกับอีกหนึ่งกล่องนะคะออยแงะไปหมดแล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะ เพราะลืมชาร์จแบตเนาะแล้วออกไปข้างนอกมา ก็เดี๋ยวมาจากซองแรกก่อนนะคะ มาจากน้องขวัญชนกค่ะ น้อง mobilebakery นะคะ นี่น้องมีchannel YouTube ด้วยนะคะ ไปกดติดตามนะ นี่ข้างหลังนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวอาจจะขึ้นไว้ให้นะ ก็มาดูข้างในมีอะไรเยอะมาก ก็จะเป็นของแถมนะคะ อันแรกนะ เป็น bun medium bun เป็ดนะคะ น่ารักมากเลย slow ด้วยขอบคุณนะ แล้วก็ อืม เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวมีโน้ตด้วยเนาะแป๊บนึงนะอ่ะนี่นะคะ เยอะมากอะไรเอ่ย ก็จะเป็นเหมือนถุงใสๆถุงแก้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ มีมาเยอะมากๆเลย ขอบคุณนะคะ แล้วก็จะเป็นซิปล็อกแบบนี้ด้วยนะคะ นี่มาเยอะมากขอบคุณนะคะน้องโมบาย แล้วก็จะมีโน้ตนะคะ เขียนว่าฝาก YouTube หนูด้วย อ่ะ นี่นะคะ mobilebakery นะ ยังไม่หมดนะ ก็จะเป็นขวดนมค่ะ คือรีบนิดนึงนะ แบตกล้องจะหมด น่ารักมากเลยเป็นไซส์จัมโบ้ด้วยนะคะ แล้วก็เขียนว่า เอ ฟ ซี พี่ออยขอบคุณที่มาเทรดนะคะปลอตัวหนังสือไม่สวย พี่ว่าอ่านง่ายน่ารักดีนะ ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของที่เทรดกันเลยเนาะ ก็จะเป็นอิตาเลียนเบชวาสีเข้มค่ะ ซื้ออันใหญ่ไม่ได้ก็ต้องเทรดอันเล็กมาเนาะ ตัวแพ็กเกจก็จะเป็นคล้ายๆอันใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชชี่เนาะ น้องแยกไว้เนาะแพ็กเกจจะได้ไม่ยับนะคะ โอเค หอมดีอะ โอเคนี่นะคะ ตำหนิไม่โหดมาก นี่เป็นสีเข้ม น่ารักอะเนื้อ soft มาก โอเคค่ะ จบไปหนึ่งพัสดุนะคะ ขอบคุณน้องโมบายที่มาเทรดกันเนาะ ได้ซิปล็อกมาอีกอันหนึ่ง ต่อมานะคะจะมาจาก squishy underscore pp ค่ะ underscore underscore นะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็ฝากรีวิวลง YouTube ด้วย นี่นะคะ ก็เทรดมา อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ มีอันเดียวนะคะ ก็เทรดมาเป็นโมจิซิลนะคะ โมชิซิล
นี่นะคะ squishy underscore pp ก็มีของแถมให้แต่ว่าตอนออยไอ้นี่ออยทำหล่นไว้ข้างล่างนะคะ เขาก็เขียนว่าขอบคุณที่มาเทรดกันนะ อาจจะไม่ได้มีอะไรแถมให้เยอะนะ ขอโทษทีนะออย love you ไว้มาเทรดกันใหม่นะคะ ก็จะเป็นโน้ตลายเคียโรโรอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขอโทษที่ดูให้ไม่ชัดนะคะ
<laughs> ก็ออยแงะไปเรียบร้อยแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็จะมีเป็นปอเชนกับปักกี้สีเหลืองหรือสีส้มนั่นแหละค่ะ ก็นี่จะเป็นถาดรองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสกุชี่ค่ะ น่ารักมากค่ะ ตัวใหญ่กว่าที่คิดอยู่นะ นี่ค่ะ น่ารัก เดี๋ยวออยค่อยแกะออกมาแล้วรีวิวแยกรอบหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้รีบจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อ YouTube ไว้ให้นะคะ ขอบคุณนะ ต่อมานะคะอันนี้เป็นของน้องมิ้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องมี channel ไหมอ๋อ น้องมีนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ น้องมิ้ว นะคะ เทรดมาเป็นแองจิโลค่ะ อันนี้แกะสายรัดไว้แล้วนะ เพราะเดี๋ยวแกะยากอีก นี่นะคะ จะเป็นสายรัดนะ แล้วก็จะเป็นของแถมนะคะ มีสองชิ้น จะเป็นมินิบันโดนัทนะคะ มินิโดนัทดิ โดนกัดนะคะ แล้วก็มีเป็นโน้ต เป็นพวงกุญแจ ผู้หญิงแบบนี้เนาะ ตอนแรกนึกว่าเซเลอร์มูน น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ แล้วก็อ่านโน้ต นุ่มดีอะโดนัท กลัวแบตหมดมากเลย เขียนว่าโน้ตนะคะ อ่านเลยเนาะ พี่ดีค่ะ พี่ออยตื่นเต้นมากนี่นะ อืม ช่างมันเถอะค่ะ ดีค่ะ พี่ออยตื่นเต้นมากเทรดของกับพี่ครั้งแรกขอให้ชอบสกุชี่หนูนะ ลายมือไม่สวยรีบงี้งี้ <laughs> ของแถมอาจจะไม่มากนะ นี่ channel หนูนะ มิลคี channel นะคะ นี่เลยตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเทรดด้วยก็เทรดมาเป็นแอนจี้โลฟสีขนมปังเนาะ มันมีสามสีชมพูเข้มแล้วก็สีขนมปัง อันนี้น่าจะเป็นขนมปังนะคะ ก็มีกลิ่นอ่อนๆด้วย ก็ตัวสกุชี่ก็จะมีเป็นลายรอยแตกตามตัวไม่เป็นไรหรอก นี่ค่ะ
ทำไมต้องคอยวางตัวให้ลำบากและไม่ต้องคอยเอาใจ
มันใหญ่มาก เออสโลว์จริง <laughs> นะคะ
มากเกินไป
น่ารัก ขอบคุณนะคะ ที่มาเทรดด้วยเนาะ ก็วันนี้สามพัสดุจบไปแล้ว ใครอยากเทรดทักมาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เอาไปแล้วนะคะ รีบจริงๆนะ เพราะว่าแบตกล้องจะหมดแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ออยด้วยนะ สำหรับวันนี้พูดไปแล้วกี่รอบแล้วนะ
ไปไปด้วยกัน
<laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันก็รู้